ผู้คนทั่วโลกที่สนใจ แล้วก็อยากจะรู้คำตอบนี้นะคะ ว่าตกลงแล้วในจักรวาลของเราเนี่ย มีโลก ที่มีสิ่งมีชีวิตอย่างเรา แค่เพียงโลกใบนี้หรือเปล่า แล้วจุดอื่นๆของจักรวาลมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆหรือไม่ จากการแถลงข่าวของ NASA ถือได้ว่าน่าจะเป็นการบ่งชี้ถึงความเร้นลับ แล้วก็น่าจะสามารถถึงแม้ว่าจะไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างชัดเจนนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากบนโลกของเราหรือไม่ แต่ก็ถือเป็นการค้นพบที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ใน เฟซบุ๊กของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งเรียบเรียงขออนุญาตให้เครดิตนะคะ โดยดรมติพลตั้งมติธรรม เป็นนักวิชาการของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ได้มีการโพสต์ Facebook แล้วก็สรุปความของการแถลงของ NASA เอาไว้นะคะโดยบอกว่าทาง NASA ได้มีการแถลงข่าวการค้นพบหลักฐานที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่บ่งชี้ว่าครั้งหนึ่ง ดาวอังคารอาจจะเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ค่ะ นับเป็นครั้งแรกของการค้นพบหลักฐานชี้ชัดถึงความเป็นไปได้ ที่จะมีสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์เพื่อนบ้านของเรา จากผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์แล้วก็มีการแถลงครั้งใหญ่จาก NASA นะคะ คำถามสำคัญที่สุดของมนุษยชาติที่ หลายคนอยากจะรู้ค่ะ ก็คือเราอยู่ลำพังในเอกภพนี้หรือไม่ กาแล็กซี่ของเรามีขนาดกว้างถึง หนึ่งแสน ปีแสง และภายในระยะทาง สิบ ปีแสงจากระบบสุริยะของเรานั้น ค้นพบดาวเคราะห์แล้วถึง สี่ร้อย ดวงในปัจจุบัน หากการค้นพบหลักฐานเพียงชิ้นเดียวว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่นอกโลกของเรา นี่ย่อมจะหมายถึงความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก โดยสถานที่ที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือดาวอังคาร ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเราค่ะ จริงๆแล้ว การไปค้นหาคำตอบนี้เนี่ยเขาทำกันมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ค้นพบอะไรบางอย่าง ซึ่งในตอนนั้นก็มีการตีความแต่ว่าพอระยะเวลาผ่านพ้นไปก็พบว่าเออมันก็ไม่ได้เป็นไปตาม ที่มีการสันนิษฐานกันเอาไว้นะคะ แม้ว่าการค้นพบบนดาวอังคารในอดีตอาจจะนำไปสู่การตอบคำถามนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ที่นักดาราศาสตร์เริ่มสังเกตดาวอังคารผ่านกล้องโทรทัศน์ มีการบันทึก โครงสร้างที่เขาเชื่อว่าเป็นเครือข่ายของคลองค่ะ คลองบนดาวอังคารนะคะ อย่างไรก็ตามภายหลังก็พบว่าไอ้ที่สันนิษฐานในตอนนั้นเนี่ยเป็นการเข้าใจผิด แล้วก็มีการค้นพบโครงสร้างคล้ายกับจุลินทรีย์บนอุกกาบาตที่มาจากดาวอังคารในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบหก ที่ก็ค้นพบภายหลังว่าเป็นเพียงโครงสร้างที่เกิดขึ้นจากกระบวนการธรรมชาติ มีการค้นพบร่องรอยของน้ำในอดีตของดาวอังคาร การค้นพบแร่ธาตุที่บ่งชี้ว่าครั้งหนึ่งดาวอังคารเคยมีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่บนพื้นผิวเป็นต้น อย่างไรก็ตามการค้นพบในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นการยืนยันชี้ชัดอย่างแน่ชัดนะคะว่ามันมีสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารจริงๆ โดยมียานสำรวจ Perseverance ในแล้วก็หลุมอุกกาบาต เจ ศูนย์ เป็นยานสำรวจที่องค์การ NASA ส่งไปเพื่อสำรวจพื้นผิวบนดาวอังคาร โดยยานได้มีการลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคารครั้งแรกเมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อสำรวจหลุมอุกกาบาต เจ ศูนย์ ค่ะ หลุมอุกกาบาต เจ ศูนย์ นั้นเป็นบริเวณที่มีความเก่าแก่นะคะ เคยเป็นทะเลสาบเก่าบนดาวอังคาร มีสามเหลี่ยมปากแม่น้ำสองสายที่ไหลเข้าสู่ทะเลสาบนี้เมื่อ สามพันห้าร้อย ล้านปีที่แล้ว โดยอาจจะมีแม่น้ำไหลเชี่ยวที่ไหลเข้ามาในทะเลสาบ ซึ่ง สามพันห้าร้อย ล้านปีเนี่ยเป็นเวลาเดียวกันกับที่สิ่งมีชีวิตบนโลกเริ่มวิวัฒนาการขึ้นมาพอดี หากครั้งหนึ่งสิ่งมีชีวิตนั้นเคยเกิดขึ้นบนดาวอังคารก็อาจจะเป็นไปได้ ที่จะสามารถค้นพบสิ่งที่มีชีวิตได้ในหลุม เจ ศูนย์ นี้นะคะ ทีนี้ที่เขาพบคืออะไร ประมาณปีที่แล้วเนี่ยยานสำรวจ Perseverance ได้สำรวจบริเวณที่เรียกว่า Bright Angel ในหลุมอุกกาบาต เจ ศูนย์ แล้วมีการพบลวดลายแปลกประหลาดหนึ่งบนดาวอังคารค่ะ ที่เรียกกันเล่นๆว่าลายเสือดาว แล้วก็อีกลวดลายหนึ่งคือลายเมล็ดป๊อปปี้ โดยบริเวณลายเสือดาวนั้นเป็นจุดสีดำที่มีขอบวงกลมในขณะที่เมล็ดป๊อปปี้นั้นเป็นลายจุดสีดำที่เล็กกว่า พอยานสำรวจได้ใช้เครื่องมือเพื่อสำรวจองค์ประกอบเพิ่มเติมของจุดปริศนาเหล่านี้แล้วพบว่า มีร่องรอยของสารประกอบอินทรีย์ค่ะ แล้วก็มีแร่ธาตุจำพวกฟอสเฟต แล้วก็ซัลไฟด์ของเหล็ก ซึ่งกลไกหนึ่งที่จะสะสมแร่ดังกล่าวนี้ได้อาจจะเกิดขึ้นจากกระบวนการของสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกับจุลินทรีย์ของโลกก็สามารถทำให้เกิดร่องรอยคล้ายกับร่องรอยของเสือดาวกับเมล็ดป๊อปปี้ได้ และเราก็สามารถพบหลักฐานในการเปลี่ยนแร่ธาตุจำพวกซัลเฟตไปเป็นซัลไฟด์จากจุลินทรีย์บนโลกได้ แม้กระทั่งในทวีปที่หนาวเย็นแล้วก็ปราศจากออกซิเจน เช่นทวีปแอนตาร์กติกา อย่างไรก็ตามอาจารย์ก็บอกว่า นี่ไม่ได้หมายความถึงว่าเราค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าบนดาวอังคารมีสิ่งมีชีวิตอยู่ แต่หากครั้งหนึ่ง ดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตมาก่อน สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอาจจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ ในรูปแบบของแร่ซัลเฟตหรือว่าซัลไฟด์ที่อดีตทะเลสาบที่หลุมอุกกาบาต เจ ศูนย์ นี่แหละค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าการค้นพบล่าสุดนี้เนี่ยอาจจะเปรียบได้กับการค้นพบที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่อาจจะเป็นฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตที่อาจจะเคยอยู่บนดาวอังคารในอดีต มากที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการสรุปความของของ NASA ที่เขาได้ค้นพบคือพบหลักฐานสำคัญที่อาจจะบ่งชี้ได้ว่าอาจจะมีในอดีตนะคะ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่หลักฐานเบื้องต้นที่เก็บโดยยานสำรวจไร้คนขับเพียงเท่านั้น การที่จะสามารถยืนยันต้นกำเนิดได้อย่างแน่ชัดนั้นต้องทำการเก็บตัวอย่างบนดาวอังคารมาวิเคราะห์ในห้องทดลองหรือว่าส่งนักบินอวกาศไปยังดาวอังคารเท่านั้นค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่สนใจในเรื่องเหล่านี้สนใจเรื่องดาราศาสตร์สนใจเรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยการแถลงข่าวของ NASA ก็เป็นสิ่งที่คนทั่วโลกก็เฝ้าติดตามเพื่อที่จะค้นหาคำตอบในเรื่องนี้ว่าตกลงแล้วมีหรือไม่มี เพราะว่าไอ้ไอ้การถกเถียงกันเรื่องแบบมนุษย์ต่างดาวมีไม่มีมันก็แบ่งออกเป็นสองฝากสองฝั่งสองฝ่ายเช่นเดียวกันฝั่งที่เขาเชื่อเนี่ยเขาก็เชื่อจริงๆนะคะว่ามีแต่ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีนะที่เห็นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การ จินตนาการไปเองอะไรเท่านั้นเนี่ยนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์จะสามารถที่จะค้นหาคำตอบนี้มาให้กับเราได้ค่ะ